เชื่อว่าวันนี้บรรยากาศหลาย ๆ ที่น่าจะคึกคักมากในสำหรับวันคริสต์มาสวันนี้นะครับผม
ใช่ค่ะและเทศกาลแบบนี้นะคะหลายๆบริษัทเขาก็จัดงานเลี้ยงไงแล้วเวลามีงานเลี้ยงเนี่ยมันต้องมีธีมและนี่คือธีมอาชีพในฝัน
ใช่ อุ๊ย
ดูสิเอา
คนนี้ คุ้นๆนะฮะ
<laughs> เจ๊มิชลินหรือเปล่าเนี่ยร้านนี้นะนี่โอ้โหลีลงลีลานี่เคาะกระทะมาเลยนะคะน่าจะเป็นเจ๊ไฝนะเดาได้ไม่ยากนะคะอ้าวแล้วมีใครอีกเพื่อนร่วมบริษัทก็ไอเดียบรรเจิดไม่แพ้กันนะคะมีทั้งคนขายลอตเตอรี่เนี่ยอันนี้เจ๊ไฝก่อนนี่คนขายวันนี้รวยอ่ะนะเดินเอียงหน่อยนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีใครอีกล่ะนางงนางงามอันนี้คนขายพวงมาลัยหรือเปล่า
นักมวย
นักมวยก็มา
นี่โอ้โห
พระก็มา
หลวงพี่ก็มาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหนะคืองานนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะคะนี่อาชีพในฝันนะ
ครับผม
อ้าวแล้วส่วนอีกเวทีหนึ่งกันบ้างล่ะเวทีนี้จัดเต็มตั้งแต่นางพยาบาลสาวนักปั่น นี่อันนี้ใครก่อนล่ะพยาบาลมาก่อนนะคะชูนี่
พยาบาลสาว พริตตี้รถสาวนี่
ดูมอเตอร์ไซค์แกนะ
ลิเกแล้วหนึ่ง
ลิเกแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้ลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดานะทั้งรำทั้งหมุนตัวอ้าวย่อและนี่อะไรอะเนี่ย
ชาชักฮะโอ้โห
ชา
ยกร้านกันแบบนี้เลยนะ
โอ้ชาฉ่ำเลยนะคะนี่ดูว่ามีรำโชว์ด้วยก่อนจะชงชานะเหมือนมีโรตีนะ
นี่ อันนี้เขาทำโรตีฮะคุณนุ่น
โอ
นี่นี่โอ้นี่แล้วดูชักแบบนี้เลย
้ตายละ ดูนะขอสักหน่อยได้ไหมเนี่ยเอานมเยอะๆหน่อยนะ
นะ
โอ้โหดูนะคะหลายคนก็แซวเลยนะเอานี่มีจีน
โอ้โหนี่
มาเร็วกว่าเทศกาลตรุษจีนหรือเปล่า
นี่นางสาวไทยก็มา
นางสาวไทย โอ้หลายคนบอกว่าสงสัยเก็บกดจากงานหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะบริษัทเนี่ยตั้งรางวัลไว้ใหญ่นะคะก็เลยจัดเต็มไม่ยอมใครแบบนี้ดูแม่พึ่งก็มา
แม่พึ่งก็มาคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์
นะคุณรู้จะพูดไปเพราะบริษัทโมโนเราวันนี้เขาก็จัดธีมแบบนี้เหมือนกันนะฮะได้ข่าวว่านายใหญ่จะเตรียมรางวัลให้เยอะนะฮะคุณต่วยกับคุณนุ่นเดี๋ยวจะต้องไปเกาะแล้วฮะเอ๊ะ
อ๋อ อุ๊ย <laughs>
หรือพรุ่งนี้เราอาจจะมีคลิปมาจากบริษัทโมโนเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีคลิปไหนน่าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามาจากคลิปงานปีใหม่บริษัทโมโนให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกัน
อ๋อธีมอะไรเดี๋ยวดูกัน